ผีหลอก เฮ้ย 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 ได้ยินเสียงไหม
นี่คือเสียง
เสียงหมาหอนอ่ะ
ฉันจะหลอกบ้านหลังนี้ แต่ก่อนที่จะเข้าไป ก็ต้องหัวเราะก่อนนี่มันสไตล์ผีฝรั่งนี่ล่ะเริ่มเลย
เสียงอะไรอ่ะ มีเสียงหัวเราะด้วยเฮ้ยทำไมหลอนอย่างเงี้ยเฮ้ย ผีฝรั่งผีฝรั่งทำไงดีเดี๋ยวผีฝรั่งกลัวกระเทียมกระเทียมกระเทียม เฮ้ยนี่ไงกระเทียม เอานี่แหละ เฮ้ย แต่ว่าไม่ดีกว่า ต้องนี่ดีกว่าต้องเจอนี่ ไม่รู้จักซะแล้วกระเทียมไทยกระเทียม
อะไรเนี่ยกระเทียมอะไรเนี่ยเจ็บชะมัดเลยกระเทียมคงจะหมดแล้วสิท่าอย่างนี้ต้องกลับไปแก้แค้น ผีฝรั่ง
มาเร็วมาเร็วลุก พอรู้สึกว่าเหมือนผีฝรั่งจะกลับมาอีกเราต้องทำไม้กางเขนไว้รอก่อน
เรื่องตัวนะแอบ
เออ ฉันนึกอยู่แล้วนี่ไง
เฮ้ย
ไง
เฮ้ย
จะไปไหนหยุด
ช่วยด้วยช่วยด้วย ออกไป
กลัวสินี่แหละสิ่งที่แกกลัว เอาเลยลูกเอาเลย
ไม่เอา ใครได้ช่วยด้วย
ฮะไม่เข็นหล่นแล้ว
เลิกแล้วใช่ไหม
เฮ้ย
งานนี้
อย่า อย่ากัดคออย่ากัดลูกคอลูกฉันอย่ากัดคออย่า
ตอกตรงหัวใจฉันฉันก็ต้องสลายแล้วตามสไตล์หนังฝรั่ง
ฮะเราสำเร็จแล้ว ฮ่าหายไปแล้ว ในที่สุดเราก็ปราบผีฝรั่งจนได้ออนเย่ เฮ้ยนี่ก็ดึกแล้วนะเราไปนอนกันดีกว่าไปฝันดีนะบ๊ายบาย